สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ nobody ประกายแสง NuTTy นะครับเป็นที่น่าเสียดายครับโอ้โหพี่บัตรพ่ายแพ้จีน่าวูดไปทั้งๆที่ได้เปิดก่อนนะครับราชาใต้ดินมีผลจริงๆจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคไปไปดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผม จากผลโหวตนะครับในไลฟ์สดเขาบอกว่าดวงเนี่ยเกี่ยวแน่นอน เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่มาถึง stun สามตัวเลยไง stun ตัว damage สามตัวครับคุณผู้ชมโอ้โหจินาวุฒมากับดวงด้วยแล้วก็จริงๆจินาวุฒนี่แข็งแกร่งอยู่แล้วนะแล้วยิ่งถ้าดวงดีแบบนี้นะฮะชนะไปเลยครับโอ้โหมาถึงครับ turn แรกก็น่าจะรู้ผลเลยฮะ โอ้โหนี่ฮะ stun ราชาทะเลลึก stun ฟูบุกิแล้วก็ stun อัศวินจักรกลที่เป็นตัว damage ทุกตัวเลยครับ เพราะว่า ราชาใต้ดินที่ทีมงานทำไว้เป็นสาย เอช พี นะครับไม่ได้ใส่ damage อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องยืนนานๆเพื่อปั่นป่วนนะครับผมซึ่งจีน่าวูดก็ไม่ต่างกันนะครับผมแล้วเรา stun อะไรไปบ้างเรา stun ราชาทะเลลึกแต่เราเจอนี่ครับเราเจอจิโกโยจิครับฟูบุกิมาจังหวะนี้ เรียบดิฮะรออะไรโอ้โห โดนไปครับสุดยอดฮะ โอ้โห เดี๋ยวรอดูเอ่อต้องพูดอย่างนี้อันนี้เดี๋ยวคลิปจะลงภายหลังหลังจากรีวิว อาวุธเฉพาะไปแล้วนะตอนนี้อาวุธเฉพาะยังไม่มานะยังขนาดนี้นะครับเดี๋ยวอาวุธเฉพาะมาบอกเลยดวงเกี่ยวขึ้นเยอะขึ้นด้วยนะครับ ดวงจะเกี่ยวขึ้นเยอะมากๆเนี่ยผ่านไป turn ที่สองเลยนะครับแล้ว stun ต่อเป็นไง stun turn นี้ stun turn นี้จะเป็นอย่างไรมาครับ บึ้บมา อ่ะ turn แรกผ่านไปอย่างรวดเร็ว turn ที่สองมาต่อเลยจังหวะนี้จิงโจ้จิงโจมาครับอ๋อนี่เขาใส่ไล ulti แล้ว stun แล้ว stun ตัว damage อีกสองตัวครับไม่ได้เล่นครับ ราชาทะเลลึกกับฟุบุกิพี่บัสไม่ได้เล่นครับ อะไรนะลุงโตบอก meta speed ไม่ meta damage ไม่ดาม meta เอช พี ไม่ meta ดวงใช่ เก่งแค่ไหนก็แพ้ดวงนี่ไงติดส นั่นไง นั่นไง <laughs> อะไรจะขนาดนั้นโอ้ยสุดยอด อันอันนี้อันนี้อันนี้พูดแบบเป็นกลางเลยนะ จีน่าวูดจริงๆเก่งอยู่แล้วแล้วถ้าเกิดดวงมาสุดขนาดนี้ก็คือ ชนะเลย <laughs> บอกเลย เป็นใครใครก็แพ้เดี๋ยวจะไปดูว่าจีน่าวูดปะทะไฮแลนด์จะเป็นยังไงเพราะว่าใครผ่านรอบนี้ไปไปเจอไฮแลนด์แล้ว ผมเชื่อว่าใครชนะรอบต่อไปก็คือเป็นแชมป์นะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นเอาใจเชียร์เอาใจช่วยจีน่าวูดด้วยว่า จะผ่านไฮแลนด์ไปได้หรือเปล่าเพราะว่าที่มาอัดคลิปเนี่ยเพราะว่าตอนแรกคิดว่าจะผ่านจีน่าวูดไปได้แล้วก็ไปเจอกับไฮแลนด์นะครับแล้วตอนนี้ตัว damage สองตัวก็คือ ไปหวานแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อยเลย turn ที่สองมาเขาเปิดไล่ ulti ของราชาใต้ดินมาก่อนด้วยก็คือแปลว่าเขาจัดทีมได้ดีใน turn ที่สองด้วยนะครับเพราะว่าเรื่องของกลยุทธ์ไล่ ulti เออ การ์ด buff ไล่ ulti เป็นสายอาวุธที่ไล่ ulti ก่อนเพราะฉะนั้นจิงโจ้จิงโจมาก่อนครับ จิงโจ้จิงโจของจีน่าวุฒมาก่อนแล้วทำ stun ไปก่อนครับเรียบร้อยเลยฮะแล้วติดกับตัว damage สองตัวด้วยอันนี้ก็คือไม่เหลือแล้วล่ะ ไม่เหลือแล้วครับ โอ้โห ไม่ได้เล่นครับอย่างนี้เรียกว่าไม่ได้เล่นเลย โอ้สุดจัด <laughs> เหลือคลิปหน้าคลิปหน้าจะอ่านให้ดู ถ้าจีน่าวูดปะทะไฮแลนด์ใครจะชนะ เออ โอ้โห มีกาซานาย เปี้ยง เออหือโดนหนักจะจัด แต่ว่าเชื่อว่าตอบอ่าสุดท้ายแล้วก็จะเป็นราชาไอ้จะเป็นอัศวินปะโอ้โหอัศวินโดน stun อีก อัศวินจะปะทะกับอัศวินในตอนสุดท้ายอยู่ดีแต่ว่า ชีวิตอัศวินเราอะน่าจะหมดก่อนหรือไม่ก็เลือดเราเหลือน้อยกว่าเพราะว่าจีน่าวูดยังเหลือจักรพรรดิเด็ก เออจีน่าวูดน่าจะเหลือจักรพรรดิเด็ก แล้วตัว damage ยังเหลือครบทุกตัวแบบนี้ อัศวินจักรกลก็แน่นอนครับ เลือดเราเหลือน้อยกว่าแน่นอนฮะในศึกดวลแบบนี้ใครเลือดน้อยกว่าก็คือแพ้ครับ มาดูกันแล้วกันว่าจะถึงขนาดไหน ดูต่อไป เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด มีกาซานายมาดิตู้มโอ้หกร้อยเจ็ดสิบล้านใครจะไปอยู่อ่ะซอมบี้แมนบอกลงไปนอนแล้วไม่เหลือแล้วมาครับ Transform Silver ครับปาดไปตรงนี้ครับ แล้วปาดใส่ ตัวแท้งตัวที่สามของทีมด้วยนะครับก็คือ ราชาใต้ดินซึ่งเอาลงยากอยู่แล้วนะครับเล่นสาย เอช พี มา มาครับมาดูกันว่าเราของเราจะ stun ใคร stun แค่ฟูบุกินะ stun แค่ฟูบุกินะ ปาดมาเรียบร้อยติดโล่ไปแล้วครับ ราชาใต้ดินติดโล่ไปแล้วครับแบบนี้ โอ้โห <laughs> โอ้โห มาครับ สนามแรงบิดมาไม่ช่วยอะไร ซอมบี้แมนเร็วกว่าไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับเพราะว่าตัว damage สองตัวหายไปแล้วครับ จิงโจ้จิงโจมาครับ ก็ stun แค่ อัศวินนะราชาทะเลลึกยังอยู่นะครับราชาทะเลลึกนี่รออัดเลยครับ โอ้โหตรงนี้ ไม่เหลือครับ เอือ มาครับโอ้โหนี่กาซานายกาแล็กซี่แพ็กโตปูมเรียบร้อยครับติดโล่โอ้โหอัศวินยังติดโล่อะคิดดู โดน damage แบบนี้ฮะแรงแน่นอน แรงแน่นอน ไปครับ จักรพรรดิเด็ก บึ้บมา ระเบิดเพี้ย อัศไอ้ จักรพรรดิเด็กมาอีกทีหนึ่ง และเข้าสู่ turn ต่อมา turn ที่หกครับ เฮ้ยแต่ turn ที่หกแล้วเรายังไม่ล้มเลยเรายังไม่ล้มก็ถือว่ายังโอเคอยู่ ยังถือว่าโอเคอยู่ แต่ว่าใกล้ละราชาใต้ดินเริ่มใกล้ละใกล้ล้มละ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหมเรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยปุ้มเรียบร้อยอ้าวจะเป็นจักรพรรดิเด็กที่ติดโล่ครับแล้วจิโกโยจะโอ้โหสองตัว damage นี่ไง นี่ไงแล้วระเบิดเพี้ยติดโล่ทุกตัวครับ โอ้ยอย่างนี้ไม่เหลือฮะโอ้โหจักรพรรดิเด็กยังไปหวันนะอย่างนี้ จักรพรรดิเด็กยังติดโล่โอ้โหแรงจัดจัด แรงจัดจัดโอ้ไม่ได้เล่นเลยครับติด stun ด้วย โอ้เรียบร้อยครับ ราชาใต้ดินไปหวันครับ และเลือดเราเหลือน้อยกว่าแน่นอนอันนี้เลือดเราเหลือน้อยกว่าแน่นอน ตีธรรมดา ระเบิดพิยาติดโล่เรียบร้อย เออ เออ เข้าสู่ turn ที่เจ็ดเฮ้ย turn ที่เจ็ดเร็วอยู่นะ turn ที่เจ็ดเร็วมากนะครับ ฟาดมา แก้ตัวใหม่สัปดาห์หน้าเออเอ้ยแต่บอกไว้ก่อนสัปดาห์หน้าผมไม่ได้ไลฟ์นะครับไม่ได้ไลฟ์ทั้งสองน่าจะสองวันเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวบอกอีกทีนะครับผม แต่จะอัดคลิปมาให้ดูแน่นอน เดี๋ยวอัดคลิปมาให้ดูแน่นอน
คลิปราชบุรีเหรอ คลิปพี่เบน
<laughs> เออ ระเบิดเพี้ยโอ้โหเด็กยังติดโล่แล้วจะไปเหลืออะไรครับอัศวิน กัสนายเออ ระเบิดเพี้ยซอมบี้แมนไปหวานแล้วเรียบร้อยจิโกโยจิต่อลบโล่ไปอีก จึกจึกจึก ระเบิดเพี้ยชีวิตต้องดับศูนย์ครับ จิงโจ้จิงโจ วาเลวาสติลมาครับแต่ว่าเออเกิดขึ้นมาใหม่ ไล่ปาดครับอัศวิน ไม่เข้าอยู่แล้วครับเพิ่งติดโล่เองครับราชาทะเลลึก มาครับปาดมาอีกที ยืนไหวครับซอมบี้แมนลงไปนอนก็จริงแต่ลบโลราชาใต้ดินรอบแรกครับ อันนี้น่าจะยื้อกันจนถึงสิบ turn นะแต่ว่าอัศวินเราเหลือแค่ตัวเดียวแล้วครับเพราะฉะนั้นเลือดน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับไม่ต้องเหลืออะไรแล้วครับ โอ้โห เออโดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่า จีน่าวูดกับไฮแลนด์ใครจะเป็นผู้ชนะ แต่ผมโหวตไฮแลนด์ไปนะครับว่าอ่าไฮแลนด์เปิดเร็วกว่านะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าถ้าเกิดจีน่าวูดก็ stun ตัว damage ได้เหมือนที่เราจีน่าวูดก็มีสิทธิ์ชนะได้เหมือนกัน นะครับผม มาแล้วเปี้ยงเออ อันนี้ไม่ต้องลุ้นละ ปาดไปก็ไม่เข้า จีน่าวูดยังยืนครบอ่ะ จีน่าวูดยังยืนครบ เออ มาครับ ใต้ดิน stun ต่อด้วยอย่างเงี้ยข่มขู่เลย ผมไม่ติดละ โอ้แต่ระเบิดเพี้ยยังยืนได้นะ ฐานฟอร์มซิลเวอร์โอเค ไปสองตัวครับเอาละ มาครับมาดู turn นี้ถ้าเราปาดข้างล่างได้ก็จะเหลืออัศวินปะทะอัศวินแน่นอน นะครับเราปาดข้างบนครับเอาราชาทะเลลึกไปหวันก่อนครับ แล้วก็จักรพรรดิเด็กมา แน่นอนว่าเหลืออัศวินปะทะอัศวิน แต่ว่าน่าจะเอาจักรพรรดิเด็กไม่ลงด้วยครับเลือดเหลือเยอะกว่าอย่างนี้ ไปครับจิโกโยจิ นี่แหละที่เจ็บปวดที่สุด เออ พี่ปาทูก็แพ้คนมีดวงครับวันนี้จริงเหรอ <laughs> สุดจัดน่ะเนี่ยไงเหลือแค่สองตัวจริงด้วย อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเรายังปาดจักรพรรดิเด็กตุยนี่ก็ก็จะเหลือแค่อัศวินปะทะอัศวินแต่มัน turn ที่สิบแล้วไง น่าจะไม่ปาด น่าจะไม่ปาดที่จักรพรรดิเด็กแล้ว อูปาดไม่เข้าฮะ damage เรายังไม่ได้ทำเลยนะครับ รอบสี่คนเรียบร้อยเกิดขึ้นมาใหม่ไล่ปาดเด็ก แต่เด็กยังติดต้านทานอยู่นะเพราะฉะนั้นเลือดเด็กบวกเลือดอัศวินทำให้เป็นฝ่ายชนะไปนะครับผมชินาวุฒขอแสดงความยินดีด้วยครับโอ้โห สุดยอดแล้วเราไล่ไล่ปัดเก็บหมดนะอ่าอัศวินเรายังยืนได้อยู่แต่เลือดเราน้อยกว่านะครับขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูดด้วยคลิปหน้าไฮแลนด์ชนะโอ้โห ไฮแลนด์ชนะจีน่าวูดไปได้ครับเดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันคลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ